ราคาของเหรียญชิบะเริ่มมีท่าทีที่จะกลับมาพุ่งขึ้นอีกครั้ง เหล่านักลงทุนรายใหญ่ทั่วโลก หรือที่เราเรียกกันว่าวาฬ ได้แห่ซื้อเหรียญ shiba inu เนื่องจากวาฬตัวใหญ่อันดับที่สี่ กระโดดเข้ามาเก็บ shiba inu มากกว่า ห้าสิบเอ็ด พันล้านโทเค็น ดันราคาชิบะพุ่งขึ้นให้ได้ลุ้นกันอีกครั้ง เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญชิบะวันนี้ผมไฮยีน่าจะมาสปอยให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่อง Hyena รายการข่าวสารสาระดีๆเกี่ยวกับโลก cryptocurrency ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมช่วยกันกระทืบ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ วาฬได้ซื้อโทเค็นชิบะมากกว่า ห้าสิบเอ็ด พันล้านโทเค็น ข้อมูลจาก Whale State ซึ่งติดตามธุรกรรมกระเป๋าเงินของวาฬ โดยรวมแล้ววาฬอีเธอเรียมที่ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ ได้ซื้อโทเค็น shiba inu มูลค่ามากกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านดอลลาร์ ในขณะที่ซื้อโดยวันก่อนหน้ายังมีวาฬนิรนามได้ซื้อโทเค็น shiba inu จำนวนมากกว่า สามจุดเจ็ด ล้านล้านเหรียญ มูลค่าสำหรับสิ่งนี้มากกว่า แปดสิบเก้า ล้านดอลลาร์ที่ใช้ซื้อโทเค็น ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกรรมที่ใหญ่ที่สุดที่เคยบันทึกไว้สำหรับการซื้อเหรียญมีม shiba inu ได้สร้างเศรษฐีหน้าใหม่ขึ้นมาหลายคนในปีที่แล้ว เมื่อมันกลายเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงทั้งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น สกุลเงินดิจิตอลพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนสามารถรวบรวมชุมชนขนาดใหญ่ให้เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามเมื่อแนวโน้มขาลงเริ่มต้นดูเหมือนว่านักลงทุนที่ถือเหรียญส่วนใหญ่จะขาดทุน สิ่งนี้ยังคงดำเนินต่อไปจนถึงวันนี้ นักลงทุนที่ถือ shiba inu จำนวนมากจะสูญเสียกำไรซะส่วนใหญ่ ตามข้อมูลจาก Into the Block มีเพียง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ถือ shiba inu ทั้งหมดที่มีกำไรในปัจจุบัน น่าจะเป็นผู้ที่เข้าสู่สินทรัพย์ดิจิทัลตั้งแต่เนิ่นๆ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนทั้งหมดขาดทุน และมีเพียง สี่เปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนที่ถือแบบคุ้มทุน และในปัจจุบันราคาของเหรียญ shiba inu มีราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ ภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาของเหรียญได้บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าเปอร์เซ็นต์ และภายใน เจ็ด วันนั้นบวกขึ้นมา เก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ได้เกิดสัญญาณทางเทคนิคที่สำคัญโดยตัวชี้วัด เอ็ม เอ เจ็ด และ เอ็ม เอ สิบห้า ได้วิ่งตัดผ่านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในขณะนี้กำลังรอลุ้นว่าเส้น เอ็ม เอ สามสิบ วันนั้นจะสามารถผ่านได้หรือไม่ก็คงต้องช่วยกันลุ้นต่อไป ในส่วนของสัญญาณทางเทคนิคอีกหนึ่งตัวที่คงสำคัญไม่แพ้กันคือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นั้นได้ตัดผ่านกับ Signal แล้ว เหตุการณ์ดังกล่าวอาจบ่งบอกถึงจุดสิ้นสุดของเทรนขาลง และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ